ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งแต่อย่างใดนะพี่นะอ่าสำหรับยามเย็นวันนี้นะครับวันที่สิบมกราคมเนี่ยปีหกแปดนะครับก็เดี๋ยวมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันในวันศุกร์นะครับก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับพี่อ่าเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งนะครับวันนี้เอาเบาๆนะแล้วก็เป็นกันเองสุดๆนะครับ รายการแรกนะครับเป็น พระหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอดนะครับเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อว่านนะครับสวยๆเลยนะพี่นะด้านหลังเนี่ยมีร่องรอยเขาเรียกว่า เป็นพวกเม็ดแร่ต่างๆนะครับด้านใต้ฐานนะครับมีร่องรอยการงัดพระออกจากพิมพ์นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับแล้วดูนะครับพี่ อ่านี่นะครับความเก่าความสวยความสมบูรณ์นะครับเนื้อหาเนี่ยเก่ามากนะครับดูคราบคงคราบไข่นะครับพี่องค์พระสวยเดิมเป็นธรรมชาติมากนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านเก้าเจ็ดพิมพ์พระรอดนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับก็ เอาไปนะครับสี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับจัดได้จัดเลยนะพระรอดเก้าเจ็ดนะครับเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับรายการที่หนึ่ง ต่อมานะครับรายการที่สองนะครับเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะนะครับอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยป่ะพี่อ่าน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับไม่น่าจะเป็นหลวงปู่นาคนะครับหรือว่าจะเป็นหลวงปู่นาคแล้วลงกรุนะอันนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้นะครับไม่มีความรู้นะพี่นะไม่แม่นเท่าไหร่นะครับสำหรับสมเด็จขาโต๊ะนะครับองค์นี้นะครับเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับแล้วดูนะครับพี่ร่องรอยคราบความเก่านะพี่ดูได้เห็นไหมเก่าๆเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นของหลวงปู่นาคหรือหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้ผมไม่ถนัดนะก็ยอมรับกันตามตรงนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับพี่ๆท่านใดนะรู้ที่แน่ชัดนะครับจัดไปได้เลยนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับพระสมเด็จขาโต๊ะองค์นี้นะขอสี่ร้อยบาทนะครับรวมจัดส่งให้พี่ๆเลยนะครับองค์นี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับเห็นไหมดูดูเนื้อดูความเก่านะครับเห็นไหม เดิมๆแบบนี้นะครับเอาไปสี่ร้อยนะครับรายการที่สองนะครับสมเด็จขาโต๊ะ ต่อมานะครับรายการที่สามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับสองสี่แปดสองนะครับนี่เห็นไหมเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับขอบกระบอกเก่าโบราณนะครับแล้วดูด้านหลังนะครับเขียนว่าสองสี่แปดสองวัดหนองโพนะครับเป็นเหรียญเนี่ยเหรียญเขาใช้แบบว่าใช้จริงๆนะพี่นะเนี่ยดูร่องรอยการใช้นะครับห่วงเนี่ยหักไปแล้วนะครับแล้วเขาก็เจาะรูที่เหรียญนะครับแล้วก็ใส่ห่วงมาเลยนะพี่นะแล้วใส่ห่วงแล้วดูร่องรอยการใช้นะครับช้ำๆแบบนี้เลยนะพี่นะช้ำๆแบบนี้นับตาเหรียญเนี่ยยังมีความสวยความสมบูรณ์นะดูขอบนะครับขอบยังเป็นขอบกระบอกแบบนี้นะครับพี่ขอบยังเป็นขอบกระบอกนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหมดูนะครับเหรียญมีรอยจานเก่าด้วยนะมีรอยจานไอ้รอยรอยจานเก่าด้วยนะครับพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อโดมเหรียญนี้นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สามนะครับรายการที่สาม ต่อมานะครับรายการที่ สี่นะครับรายการที่สี่เป็นเหรียญหล่อพระประจำวันนะครับเป็นเหรียญหล่อพระประจำวันพุธนะครับวัดสุทัศน์นะครับอันนี้เป็นหล่อโบราณนะพี่นะเป็นหล่อโบราณสองสี่เก้ากว่านะครับเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์นะครับ พิธีเททองที่วัดสุทัศน์เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วยิ่งใหญ่นะครับเป็น พระหล่อเก่าโบราณแบบนี้นะครับดูคาบเบ้าคาบตะกันนะพี่นะเห็นไหมสวยๆเดิมๆแบบนี้เนี่ยใครได้ไปครอบครองนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับ องค์นี้คุ้มค่าเกินราคามากนะครับสำหรับเหรียญหล่อนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ประจำวันพุธนะครับพุธกลางวันนะพี่นะพุธกลางวันนะครับ นี่สำหรับใครกำลังตามหาพระสวยๆนะครับนี่องค์นี้ผมแนะนำเลยนะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อประจำวันนะครับวัดสุทัศน์นะครับเจ้าคุณศรีนะครับ รายการที่สี่นะครับห้าร้อย ต่อมารายการที่ห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับองค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเก่าสวยเนื้อแกร่งนะครับเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อโซนกะลาเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับเนื้อเนี่ยเป็นโซนกะลาชัดเจนนะครับมีร่องรอยลักเก่านะครับเห็นไหมอ่ามีลงลักลงชาตินะครับเนื้อเนี่ยเป็นเป็นโซนกะลานะพี่นะองค์นี้นะครับ ดูนะครับพี่เห็นไหมเนี่ยเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับเดิมๆเลยพี่องค์นี้เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ดูนะเนี่ยแล้วค่อยๆพิจารณานะครับ แล้วค่อยๆพิจารณานะพี่นะเห็นไหมดูเนื้อพี่เนื้อเก่ามากนะครับสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับปิดตาปู่ไข่เชิงเลนนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ องค์นี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับจัดได้เลยนะครับรายการที่ห้านะครับขอสี่ร้อย ต่อมานะครับรายการที่หกนะครับรายการที่หกเนี่ยเป็นเหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญพระอธิการเอ่อ วัดสตือพี่เจ้าคณะเอ่อเจ้าคณะ หมวดวัดสตือนะครับเป็นเหรียญ เก่านะครับเห็นไหมหลวงพ่อโตนะครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อโตนะครับที่อำเภอท่าเรือนะครับ เห็นไหมเนี่ยวัดสตือ นะครับพี่เหรียญเก่าๆผมไม่รู้ว่าเหรียญนี้ปีอะไรนะไม่รู้ว่าเหรียญปีอะไรนะครับเห็นไหม พระอธิการ เอ่อบัตรปะเนี่ยอ่านว่าบัตรไหมพี่แล้วดูนะครับเนี่ยเห็นไหมเหรียญเก่าสวยๆแบบนี้นะครับวัดสตือนะพี่นะก็เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับรมดำนะครับพี่เหรียญนี้เอาไปสามร้อยบาทพอนะครับเอาสามร้อยบาทพอนะครับวัดสตือนะครับเห็นไหมหลวงพ่อโตนะครับเห็นไหมเนี่ยวัดการท่าไออำเภอท่าเรือนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะไม่รู้เขาเล่นเท่าไหร่ด้วยนะพี่นะ ไม่รู้เล่นเท่าไหร่แล้วเหรียญเนี่ยมันดูง่ายนะครับค่าประหลอดดำๆยังอยู่เลยนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมานะครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับพี่เป็นเหรียญทองแดงกะไหลทองนะครับเห็นไหมเหรียญเดิมๆนะครับนี่ด้านหลังเนี่ยมีรอยจานนะครับเป็นจานยันแบบว่าลายมือหลวงปู่ไข่นะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่แล้วดูนะครับขอบเป็นขอบเออเขาเรียกว่าขอบข้างเลื่อยหรือขอบกระบอกนะพี่นะนี่ดูนะครับมีร่องรอยการจานชัดเจนนะครับเหรียญสวยเดิมๆนะพี่นะเหรียญสวยเดิมๆใครยังกำลังตามหาเนี่ยผมบอกได้เลยเลยว่าจัดได้เลยนะครับเหรียญนี้จัดได้เลยนะเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับนี่เห็นไหมห่วงเชื่อมชัดเจนแบบนี้นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับเหรียญนี้นะครับขอห้าร้อยบาทเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับขอห้าร้อย ต่อมานะครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเนี่ยเป็นเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับของหลวงปู่สุขนะครับวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับอ่าองค์นี้เนี่ยเอาสี่ร้อยบาทนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับเป็นพระหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมนะครับดูนะครับพี่เห็นไหมร่องรอยการหล่อโบราณนะครับรอยตกแต่งแทงตะไบนะพี่นะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็จัดได้จัดนะครับแบบนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะพี่นะ แบบนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับหลวงปู่สุขนะครับเนื้อทองผสมนะครับพี่เนื้อทองผสมนะขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปด ต่อมานะครับรายการที่เก้านะครับเป็นพระขุนแผนนะครับพายคู่ตัดเดี่ยวนะครับพี่ องค์นี้เป็นขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวนะครับบ้านกลางนะครับเห็นไหมดูเนื้อนะครับมีคราบลาดำคราบขี้กรุเก่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์พระฟอร์มสวยล่ำๆเลยนะพี่นะ ล่ำๆแบบนี้เลยพี่เอาไป เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวองค์นี้นะครับขอสี่ร้อยบาทนะเนี่ยดูนะครับร่องรอยนะตามทรงตามซอกนะครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่เนี่ยนี่ดูนะเห็นไหม เม็ดกรวดเม็ดแร่ต่างๆนะครับสวยๆเก่าๆนะครับพี่ อ่าสวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับ อ่า ขุนแผนนะครับบ้านกลางพายคู่ตัดเดี่ยวนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันไปนะครับสี่ร้อยนี่เห็นไหมเม็ดกรวดเม็ดแร่นะครับเดิมๆเลยพี่พระสวยสมบูรณ์นะครับสี่ร้อยบาทรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบนะครับตัวนี้เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเฮียนะครับหรือว่าวัดคลองด่านนะครับเอาไปห้าร้อยนะพี่นะตัวนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่ดูเลยเห็นไหมร่องรอยการจานนะครับเห็นไหมเนี่ยความฉ่ำเนี่ยตัวนี้เป็นเสือที่แบบว่าไม่ค่อยโดน การใช้เท่าไหร่นะครับผิวเขาจะแบบว่าใสแบบว่าใสๆขาวๆนะครับเห็นไหมถ้าตัวไหนที่โดนการใช้มากๆเนี่ยจะแบบว่าฉ่ำแบบว่าฉ่ำแบบเป็นสีเทียนไขนะครับแต่ถ้าตัวไหนที่ไม่ค่อยโดนสัมผัสเนี่ยจะออกเป็นสีนี้นะพี่นะสีขาวๆใสๆนะครับตัวนี้เอาไปห้าร้อยนะครับเอาไปห้าร้อยคุ้มค่ามากนะเป็นเขี้ยวแท้ๆเลยนะพี่นะเป็นเขี้ยวแท้ๆสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเหี้ย อ่ะรายการต่อมานะครับรายการต่อมาเป็นพระท่ามะปางนะครับอ่าองค์นี้เป็นพระท่ามะปางนะครับอ่าน่าจะเป็นทางกรุพิษณุโลกนะครับเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะองค์นี้เป็นพระเนื้อดินเก่าๆเลยพี่แล้วดูเนื้อนะครับเนื้อเนี่ยแกร่งแบบว่าแกร่งมากนะครับนี่ดูนะครับเห็นไหมแร่ดอกมะขามนะครับแดงๆลอยๆแบบนี้นะพี่นานๆผมเจอสักองค์นะครับสวยๆแบบนี้นะครับเอาไป สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพระท่ามะปางนะครับพิษณุโลกองค์นี้นะครับขอสามร้อยห้าสิบแล้วดูคราบราคราบกรุนะครับตามซอกนะพี่นะเห็นไหมเป็นคราบราคราบกรุตามซอกองค์พระสวยมากนะครับเก่ามากนะเห็นไหมสภาพผ่านการใช้หน่อยแต่ได้ดูง่ายนะครับองค์นี้ได้ดูง่ายนะสามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สิบเอ็ด อ่ารายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะต่อมารายการที่สิบสองนะครับเป็นพระนางพญานะครับพี่องค์นี้เป็นเข่าโค้งนะครับพิมพ์ใหญ่เข่าโค้งนะครับนางพญาพิษณุโลกนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับอ่าองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทครับนางพญานะครับพี่ ดูร่องรอยเนี่ยครับเม็ดกรวดเม็ดแร่ต่างๆนะครับเห็นไหมสวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะเห็นไหมเก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้นะครับเห็นไหมเม็ดกรวดเม็ดแร่นะพี่ดูดิเห็นไหมเดิมๆเลยนะพี่นะขอสี่ร้อยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเนี่ยนางพญาเข่าโค้งพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับเนื้อเก่ามากนะพี่นะเนื้อเก่าถึงยุคชัดเจนนะครับมีคราบกรุคราบความเก่านะครับพี่เดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหมค่อยๆดูนะครับพี่ค่อยๆดูนะครับแล้วก็พิจารณานะครับแล้วก็ตัดสินใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่นะครับก็ทางร้านเรายินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านนะครับอ่าต่อมานะครับต่อมารายการที่ สิบสามนะครับสิบสามเนี่ยเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับสองสี่แปดสองนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับอ่าเป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนะพี่นะเหรียญนี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทเหรียญนี้นี่ล้มมวยสักทีนะครับล้มมวยสักทีนะพี่นะขอห้าร้อยเนี่ยเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่านะครับแล้วดูอักขระรายยันนะครับความคมชัดนะครับพี่เหรียญสวยเดิมๆนะพี่แล้วดูนะครับขอบเป็นขอบกระบอกแบบนี้อ่าขอบเป็นขอบกระบอกแบบนี้นะครับเห็นไหมใบหน้าใบตาติดชัดเจนคมชัดนะครับสำหรับเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับนี่สองสี่แปดสองนะครับเหรียญสวยเดิมๆนะครับจัดได้จัดนะครับขอห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทรายการที่สิบสามนะครับสิบสามอ่ะต่อมารายการที่เอ่อสิบสี่นะครับ สิบสี่เนี่ยเป็นพระชัยนะครับพี่เป็นพระชัยไพลีพินาศนะครับสองสี่เก้าห้านะครับวัดบวรวรวิหารนะครับเป็นพระชัยนะครับพี่อันนี้วัดบวรนะครับชัดเจนนะครับมีตามตำรับตำราแน่นอนนะครับนี่เป็นพระหล่อโบราณนะครับเนื้อเนี่ยเขาจะออกแบบว่าเป็นเนื้อหล่อโบราณนะครับมีผิวน้ำทองมีคราบเบ้าคราบตะกันนะครับองค์พระถือว่ายังสวยยังสมบูรณ์นะครับองค์นี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะองค์นี้เอาเอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระชัยนะครับอ่าวัดบวรนะครับนี่สองสี่เก้าห้านะครับเห็นไหมสวยเก่าเดิมๆแบบนี้นะครับขอห้าร้อยนะครับพี่นานๆเจอนะครับรายการที่สิบสี่เอาไปห้าร้อย ต่อมานะครับรายการที่สิบห้านะครับสิบห้าเนี่ยเป็นปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับวัดเครือวันนะครับเป็น ปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักนะครับ สวยๆแบบนี้เลยอ่าสวยๆแบบนี้เลยแล้วดูนะครับเห็นไหมพระเนี่ยเนื้อแบบว่าเป็นโซนกะลานะครับมีคราบลักเก่านะครับเห็นไหมตามทรงตามซอกเนี่ยเป็นลักเก่าแล้วดูเนื้อนะพี่นะเนื้อเนี่ยเป็นโซนกะลาแบบนี้เลยพี่ เนื้อเนี่ยเป็นโซนกะลาแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเห็นไหมเดิมๆเลยพี่เดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหม บึกเลยนะครับพี่องค์นี้บึกเลยนะครับเห็นไหมเดิมๆนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยสำหรับปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับวัดเครือวันนะครับองค์นี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบห้า ต่อมานะครับรายการที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับเห็นไหมอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังเอ่อ เขาเรียกว่านะหลวงพ่อเปลืองนะครับเป็นหลังหลวงพ่อเปลืองนะครับกะไหล่ทองแชมป์แชมป์แบบนี้นะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้เลยพี่แล้วเหรียญเนี่ยเลี่ยมพลาสติกเก่าโบราณนะครับอ่าเลี่ยมพลาสติกเก่าโบราณพี่ดูพระเนี่ยเห็นไหมผิวกระรงกระไหล่เนี่ยไม่เปิดเลยนะครับอ่ากระรงกระไหล่ไม่เปิดเลยนะพี่นะเหรียญสวยจริงนะครับ เหรียญนี้สวยจริงนะพี่นะจัดได้จัดนะครับจัดได้จัดนะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับเหรียญนี้นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะเหรียญหลวงพ่อเงินหลัง อ่าหลวงพ่อเปลืองนะครับปีหนึ่งห้านะครับเอาไปสี่ร้อยรายการที่สิบหกนะครับสิบหก อ่าต่อมานะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดเนี่ยเป็นพระผงประจำวันเกิดนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับองค์นี้เป็นพระสวยๆนะครับนี่ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันตรีนิสิงเหนะครับแล้วเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับเอาไป สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับองค์นี้ก็จัดไปได้เลยนะครับแบ่งไปได้นะครับแบ่งไปได้ขอสี่ร้อยบาทนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้พี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมดูพระนะพี่นะเป็นเนื้อใบลานนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อใบลานสวยสมบูรณ์นะครับเห็นไหมเดิมๆนะพี่ขอสี่ร้อยนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด ต่อมานะครับรายการที่สิบแปดนะครับ สิบแปดเนี่ยเป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์นะครับอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อน้อยไหมน่าจะเป็นสายวัด ศรีสะทองนะครับอ่าน่าจะเป็นสายวัดศรีสะทองนะครับพี่เห็นไหม อ่าเดิมๆเลยพี่เอ้ยน่าจะเป็นสาย สายนั้นนะพี่ไม่หลวงพ่อน้อยหลวงพ่อเปิ่นหรือว่าหลวงอะไรนะ สายกะลาแกะราหูอมจันทร์นะพี่ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะน่าจะเป็นสายวัดศรีสะทองนะไม่รู้จะเป็นหลวงพ่ออะไรเท่านั้นเองนะครับแต่เป็นกะลาแกะเก่าแท้ดูง่ายนะครับองค์นี้นะครับพี่เห็นไหมแกะเป็นราหูอมจันทร์นะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ไปนะครับองค์นี้อ่าขอสี่ร้อยบาทนะกะลาแกะชิ้นใหญ่ๆแบบนี้พี่กะลาแกะชิ้นใหญ่ๆเนี่ยพี่ดูดิสี่นิ้วเนี่ยพี่ดูดิจะเต็มสี่นิ้วแล้วพี่ขนาดใหญ่มากนะครับเอาไป เอ่อสี่ร้อยบาทแล้วกันดูด้านหลังในจานเก่าๆแบบนี้ขอสี่ร้อยบาทนะรายการที่สิบแปดนะครับสิบแปด อ่าต่อมานะครับรายการที่เอ่อสิบเก้านะสิบเก้าเนี่ยเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเป็นปิดตาองค์นี้เขาเรียกว่า อ่าพิมพ์ตะภาพนะครับเป็นพิมพ์ตะภาพนะครับนี่เห็นไหมเนื้อเนี่ยโคตรเก่าเลยพี่อ่าเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับแล้วก็จุ่มลักนะครับแล้วดูลักนะพี่นะรักเนี่ยแดงๆเลยพี่แล้วเนื้อด้านในเนี่ยพี่เป็นเนื้อแบบว่าโซนกะลานะครับเป็นเนื้อโซนกะลานะครับองค์นี้ก็เก่าสวยใช้ได้อีกหนึ่งองค์นะครับพิมพ์เพิ่มถูกต้องหมดนะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหมรักเนี่ยเป็นรักแดงๆนะครับรักเป็นรักแดงๆนะพี่นะเห็นไหมเดิมๆคราบคงคราบไข่นะพี่นะแล้วดูด้านใต้ฐานนะครับเห็นไหมพี่นี่เดิมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับก็องค์นี้เนี่ยเดี๋ยวจัดไปนะครับขอห้าร้อยบาทนะพี่นะขอห้าร้อยบาทปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้สภาพหย่อนๆหน่อยนะพี่นะเอาห้าร้อยรายการที่สิบเก้านะครับ อ่ะต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบนะครับยี่สิบเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเห็นไหมนี่เห็นไหมเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญอายุครบแปดสิบปีนะครับเหรียญนี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับ ขอสามร้อยบาทนะเหรียญสภาพผ่านการใช้นิดนึงนะครับเห็นไหมอายุแปดสิบปีนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเห็นไหมเอาไปสามร้อยบาทนะพี่นะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็จัดได้เลยนะครับไม่ต้องรีรอรอช้านะครับเอาสามร้อยนะพี่นะเหรียญนี้เดิมๆสวยๆเลยพี่เดิมๆสวยๆนะครับเดิมจัดนะรายการที่ยี่สิบขอสามร้อยเดี๋ยววันนี้เล่นเอ่อสักยี่สิบห้ารายการพอนะครับเนื่องจากเป็นรอบเย็นนะแล้วก็แบ่งปันกันแบบ ช้าๆนะครับต่อมานะพี่นะต่อมาเป็นเหรียญ นี่ดีกว่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับอันนี้นะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้หลังยันสี่นะครับหลังยันสี่เหรียญนี้เอาไปห้าร้อยนะครับสองสี่หกเจ็ดเนี่ยด้านหลังเขียนไว้นะครับแล้วไม่รู้นะครับว่าเหรียญเนี้ยเขาปีไหนแน่นะครับไม่รู้ว่าเสริมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเหรียญเก่าเลยนะครับแต่เหรียญเนี่ยบางนะครับแล้วไม่ได้ผ่านการใช้เลยพี่เอาเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะแบบนี้ลองพิจารณาดูนะ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับห้าร้อยนี่แล้วดูขอบเลยพี่เป็นขอบข้างเลื่อยแบบเนี้ย เหรียญบางเจี๊ยบเลยนะครับเหรียญบางเจี๊ยบเลยนะครับนี่ นะครับถึงแม้ว่าเหรียญเนี่ยไม่ได้ใช้นะแต่เหรียญยังบางอยู่เลยพี่เอาไปห้าร้อยนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดขอห้าร้อยต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองขอเป็น เอ่อ เป็นอะไรดีพี่ นี่ เป็นพระเนื้อผงยาจินดามณีนะครับสายวัดกลางบางแก้วนะครับจะเป็นของหลวงปู่บุญหรือว่าจะเป็นหลวงปู่เพิ่มนะครับหรือว่าจะเป็นอ่าของอ่า อีกอีกท่านหนึ่งอะไรนะ หลวงปู่เจือนะครับก็ลองดูนะครับชิ้นนี้ครับแต่บอกได้เลยว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะพี่นะ เป็นพระแท้แน่นอนนะครับแล้วเป็นเนื้อผงยาแบบนี้พี่ดูดิเห็นไหม เป็นเนื้อผงยาแท้ๆนะครับแต่จะเป็นหลวงปู่บุญหลวงปู่เจือหรือว่าหลวงปู่เพิ่มนะครับสายวัดกลางบางแก้วแน่นอนด้านหน้าเนี่ยเป็นพิมพ์รีราหนังตะลุงนะครับองค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทพอๆครับอ่าเอาสี่ร้อยบาทพอครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ เก่าๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับเอาห้าร้อยบาทพอนะครับ เอาห้าร้อยบาทพอนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกนะครับพี่ดูนะครับผิวพรรณเดิมๆนะครับหล่อเก่าๆแบบนี้นะครับเห็นไหมสวยงามแบบนี้นะครับก็ต้องบอกแบบนี้นะครับกับพี่ๆ เอฟ ซี ครับห้าร้อยนะครับอ่าบอกได้คำเดียวนะว่าห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับเห็นไหมดูร่องรอยข้ามขี้เบ้าข้ามตะกันต่างๆเนี่ยแล้วมีรอยประกบข้างนะครับ มีรอยประกบข้างนะครับขอห้าร้อยบาทนะรายการที่ยี่สิบสามนะครับ อ่ายี่สิบสามขอห้าร้อย ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบสี่ อ่ายี่สิบสี่เนี่ยเป็นเหรียญอะไรรู้ไหมพี่เป็นเหรียญวัดเขาสาริกานะครับสมเด็จพระบรมครูนะครับวัดเขาสาริกานะครับหรือว่าหลวงพ่อกบนะครับนี่ด้านหลังนะเขียนว่าทองหนึ่งนะครับแล้วเป็นสี่ทิศแบบนี้ด้วยพี่เป็นสี่ทิศแบบนี้ด้วยนะครับเหรียญนี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะเหรียญหลวงพ่อกบนะครับวัดเขาสาริกานะครับเดิมๆเลยพี่แล้วดูตัวตัดนะครับเห็นไหมเป็นตัวตัดครึ่งมีดนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ดูดิเห็นไหมนี่ นี่ดูนะครับรอยยืดรอยเหนอะของการปั๊มนะครับเห็นไหมขอบขอบลงขอบเหรียญนะพี่ปิ้นตั้งแบบว่าคมๆแบบนี้นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะครับต่อมานะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับเป็นรายการสุดท้ายของเอ่อ อี พี นี้นะครับเอาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมดีกว่าพี่ อ่าเอาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเนื้อทองแดงกะไหลทองนะพี่นะเหรียญนี้แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เอาไปหกร้อยบาทนะครับขอหกร้อยบาทนะเหรียญหลวงพ่อคงสองสี่แปดสี่เหรียญเนี้ยหกร้อยแล้วพี่ดูนะครับเหรียญเดิมนะครับสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยดูนะครับกระไหลตามซอกยังติดนะครับห่วงเชื่อมขอบกระบอกแบบนี้นะครับก็จัดได้จัดเลยนะครับจัดได้จัดเลยนะพี่นะอ่าขอหกร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อคงเหรียญนี้นะครับ เดิมๆสวยๆเลยพี่ เดิมๆสวยๆเลยนะครับพี่ขอหกร้อยนะครับแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ติดตามและรับชมรายการของเราจนจบคลิปนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับจากใจเลยนะครับสวัสดีครับ